ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับทางสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามนะครับก็ได้นัดกรรมการคุ้มนะครับแล้วก็ผู้เข้ารับการบำบัด ในกระบวนการ CBTX ครับมาฝึกอาชีพนะครับโดย10ตำรวจตรี สันติพันธ์ค้าทันเจริญผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองสมุทรสงครามเนี่ย ซึ่งโด่งดังในโลกโซเชียลนะครับ ซึ่งมีการประกอบอาชีพเสริมในการทำกาแฟสดขายนะครับวันนี้ก็เลยจะมาสาธิตนะครับทำการสอน วิธีการทำกาแฟแบบ slow bar นะครับ กาแฟสดเพื่อจะ ทำให้ผู้เข้ารับการบำบัดเนี่ย นำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพได้นะครับ
สันติพันธ์ค้าทันเจริญนะครับ ผู้บังคับหมู่ปสภ.เมืองสมุทรสงครามนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ร้านกาแฟ slow bar นะครับผมชื่อร้าน Take It Easy นะครับ ครับขออนุญาตนะครับ จะอธิบายเบื้องต้นนะครับ อันนี้จะเป็นเรียกว่าหม้อต้ม Moka Pot นะครับ หรือว่าชื่อภาษาไทยบ้านๆก็คือหม้อต้มนะครับผม จะเข้าพี่ยกหม้อขึ้นผ้าลง โอเคจับอย่างนั้นถูกต้อง แล้วพี่ก็หมุนโอเคหมุนให้แน่นครับเดี๋ยวพี่กดไป โอเค อันนี้ก็จะรอต้มก่อน ให้มันเดือดแล้วเราก็เปิดดู พอมันเดือดแล้วมันจะดันตรงนี้ขึ้นมาตรงกลางเป็นกาแฟครับ พอน้ำผ่านกาแฟขึ้นมามันจะแรงดันออกตรง อันนี้น้ำขึ้นพี่ปิดไฟเลยอุ๊ย ปิดไฟเลย ถ้าพี่สนใจในการลงทุนทำธุรกิจเป็นกาแฟเป็น slow bar แบบนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 4,000-5,000 บาท ในเริ่มแรกนะครับแล้วส่วนอุปกรณ์ต่างๆพี่ค่อยๆปรับ ใช้ได้เลยครับผสมมาแล้วผมผสมมาแล้วสามารถใช้ได้เลยครับ โอเค คน โอเคใส่เราดู คนที
เชื่อมันอุ่นใจปลอดภัยในชุมชน จะเดินถนนกลับบ้านเวลาไหน ดินแดนแห่งนี้จะเป็นเมืองที่ปลอดภัย